อธุรายังณยุญชติแปลว่า คนมีปัญญา ย่อมไม่ทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ คนที่มีปัญญาวิชาชอบไม่ประกอบทางผิดเป็นมิจฉา ใช่ธุระละเว้นไม่นำพาแสวงหาหนทางสร้างแต่ดี เป็นธุระใส่ใจในธุระ ไม่เคยละหลีกเลี่ยงบ่ายเบี่ยงหนี มิใช่กิจละหมดกำหนดมี เลือกสิ่งดีเสริมสร้างแต่อย่างเดียว สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เป็นคติ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นปี 2540 ช่วงฟองสบู่แตกนั่นแหละ ปกติคุณเปียนี่แกไม่ใช่คนดื่มเหล้า สูบบุหรี่ แกไม่สูบไม่ดื่มมาตั้งแต่ อยู่ในวัยรุ่นแตกเนื้อหนุ่มแล้วจนกระทั่งมามีครอบครัวอยู่กับคุณเกตแก้วนะแล้วก็มีลูกชายชื่อเด็กชายมอสเป็นโซ่ทองคล้องใจ อยู่ที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร คนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวเตร่นี่ถือได้ว่าเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนาจะได้มาเป็นคู่ครอง คุณเกตแก้วก็บอกว่าเป็นโชคดีของเธอที่สามีเป็นคนอย่างนั้น แต่ในความโชคดีก็ยังมีโชคร้ายแอบแฝงอยู่นั่นก็คือคุณเปียเนี่ยเป็นคนชอบความเร็วชนิดสุดขั้วเลย มอเตอร์ไซค์คู่ชีพของแกคาวารุ่นทักซิโดของคุณเปีย ถูกตกแต่งดัดแปลงเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความแรงและเร็วชนิดบิดกันจนเข็มไมล์ขาดกระจุยละ ว่างเมื่อไหร่มีจังหวะตอนไหนคุณเปียจะไม่ยอมพลาดการสวมวิญญาณเป็นนักบิดประจำซอย โดยการเอาคาวาคันโปรดออกไปสำแดงพลังความเร็วเสียงที่แผ่สนั่น ขัดอกขัดใจชาวบ้านร้านตลาดเขานะวิ่งไปทางไหนชาวบ้านเขาก็สรรเสริญอวยพรกันไปตลอดทางนั่นแหละ เส้นทางที่คุณเปียเลือกใช้เป็นสนามประลองความเร็วก็คือถนนที่ตัดผ่านหน้าบ้านนั่นแหละ ลักษณะก็เป็นถนนปูนเรียบยาวตรงไม่ค่อยมีรถราวิ่งกันมากนักผู้คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่าน การบิดนั่นก็เร่งเพื่อกระแทกกระทั้นความเร็วก็กระหน่ำได้อย่างไร้ขีดจำกัด ในขณะที่สามีนี่ชอบความเร็วคุณเกตแก้วผู้เป็นภรรยาก็อดจะเป็นห่วงไม่ได้ก็พยายามขอร้องให้เลิกมาหลายครั้งหลายหนแต่คุณเปียก็ผลัดผ่อนเรื่อยมา คุณเกตแก้วก็บอกว่าลูกของเราเนี่ยยังเล็กถ้าพ่อเป็นอะไรไปแล้วใครจะช่วยทำมาหากินช่วยกันดูแลลูก พูดกันถึงอย่างนี้ขอร้องกันถึงอย่างนี้คุณเปียก็ยังไม่ยอมตัดอกตัดใจจากความมันท้ามฤตยูกับความเร็ว ผมชอบครับพี่ ตอนนั้นถ้ามีใครมาชวนผมไปเป็นนักแข่งอาชีพให้ผมไปฟรีๆไม่ต้องให้เงินค่าตั๋วผมก็ไป เพราะความเร็วชนิดเข็มไมล์แทบกระเด็นเนี่ยแล้วก็เสียงที่กระหน่ำออกมาจากท่อนี่โอ้ยมันชื่นใจมันท้าทาย จนคล้ายๆกับว่าเรากำลังรบทัพจับศึกกับความกล้าบ้าบิ่นไม่รู้มันมาจากไหนไม่กลัวตายเลยพี่ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวพิกลพิการยิ่งตอนความเร็วมันทะลุขีดสุดตัวเรานาบลงกระถังน้ำมันเพื่อจะลดแรงต้านนะช่วงนั้นรถมันจะเบานะพี่นะมันจะปลิวลมตีเข้าหน้าแสบไปหมดหูอื้อมือต้องมั่นใจต้องเกินร้อยจะให้บอกให้อธิบายยังไงก็ไม่ถูกอะพี่ต้องไปลองเอาเอง คุณเปียก็เล่าให้คนฟังนะ ทีนี้ก็เหตุการณ์ที่เขาต้องจดจำไป จนวันตายก็คือวันนั้นเป็นวันที่คุณเปียฉลองวันเกิดครบ25ปีหมาดๆวันที่ถนนตัดผ่านหน้าบ้านค่อนข้างเงียบ เวลาสัก10 โมงเศษๆ คุณเปียก็นำคาวาคู่ใจออกมาปักหลักเบิ้ลเครื่องอยู่ 3-4 ครั้งเสร็จแล้วก็ บิดระเบิดเป็นพลุแตกเลย คาวารุ่นนี้ที่ผ่านการแต่งเครื่องให้เป็นสายพันธุ์รถซิ่งวิ่งเป็นจรวดประสานเสียงที่แผดสนั่น ผมบิดไปได้ไม่ทันถึงครึ่งทางที่กะเอาไว้มันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นครับ คุณเปียเล่าว่าขณะที่ทำความเร็ว สุดขีดนะก็เห็นหมาดำโผล่มาจากข้างทางตัวมันใหญ่มากมันแยกเขี้ยว จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยมันวูบดำสนิทไปเฉยๆแล้วกว่าจะมารู้สึกตัวอีกที เกือบ3 เดือนต่อมา คุณเปียเล่ามาถึงตอนนี้คุณเกตแก้วซึ่งเป็นภรรยาก็เสริมรอยต่อของเหตุการณ์ที่เธอประสบมากตา แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาถึง9 ปีแล้วแต่เธอก็ยังจดจำภาพสยดสยองของผู้เป็นสามีได้อย่างไม่มีลืม คุณเกตแก้วเล่าว่ามีคนมาบอกเธอว่าคุณเปียรถคว่ำนะ ฉันใจหายวูบเลยพี่สภาพคุณเปียในตอนนั้นมองยังไงก็ไม่น่าจะรอด หนังหัวเปิดจนเห็นกระโหลกนี่เลือดท่วมหน้าท่วมตัวรถมอเตอร์ไซค์แหลกเป็นเศษเหล็ก จุดที่คว่ำอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงดังสนั่นพอหันไปมองเห็นทั้งรถทั้งคนกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเข้าใจว่ารถมันสะบัดจนเสียหลักเสียการควบคุม ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแพทย์และพยาบาลก็พยายามยื้อยุดฉุดชีวิตของคุณเปียให้พ้นจากพญามัจจุราชอย่างเต็มความสามารถ สภาพบาดเจ็บโดยรวมของคุณเปียนี่หนังหัวเปิดจนเห็นกระโหลกขาวจั๊ว ฟันหน้าทั้งบนทั้งล่างไม่มีหักหมด มีหินลูกรังฝังอยู่ที่หัวกะโหลกด้วย แล้วก็ตามเหงือกก็มีหลายจุดกระดูกแขนหักมีแผลฉกรรจ์ที่หัวไหล่ขวากระดูกซี่โครงหัก กระดูกขาทั้งสองข้างหักดวงตาข้างซ้ายเกือบบอดสนิท 11 วันในห้อง ICU กับอีก 3 เดือนของการพักฟื้นอยู่ที่บ้าน แล้วก็อีกหลายปีต่อมากว่าทุกอย่างจะค่อยๆเข้าที่ ทั้งหมดทั้งสิ้นก็อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของคุณเกตแก้วภรรยาน้ำใจงามเธอก็ไม่เคยปริปาก บ่นนะใช้ความอดทนและความรักเข้าแลกกับความหวังที่ค่อนข้างริบหรี่ กับการที่ขอให้คุณเปียหายเป็นปกติดังเดิม คุณเกตแก้วเล่าบอกว่า ช่วงนั้นนะเขากลายเป็นเด็กเล็กๆแย่งแม้กระทั่งของเล่นลูกพูดก็ไม่เป็นภาษาไม่เป็นคำความทรงจำก็แทบจะไม่มีจะอึจะฉี่ก็ควบคุมไม่ได้นึกจะปล่อยก็ปล่อยออกมา ข้าวปลาอาหารก็ต้องคอยป้อนเอาพูดง่ายๆว่าต้องคอยดูแลเหมือนกับมีลูกเล็กๆอีกคนหนึ่ง คุณเกตแก้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงที่คุณเปียยังไม่ฟื้นตัว แม้ว่าวันนี้คุณเปียหายจนเกือบจะเป็นปกติแล้ว แต่ก็ยังมีจุดบกพร่องในเรื่องของความจำโดยเฉพาะตัวเลขเช่นเบอร์โทรศัพท์นี่จะจำไม่ได้เลยแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณเปียจำได้ไม่มีวันลืมชนิดพูดถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่แกก็จะพูดถึงตอนที่แกเห็นหมาดำตัวนั้นทันที โอ้ยตัวมันโตโตครับ ผมเห็นมันตะไกลแล้ว พอรถเข้าไปใกล้มันก็พุ่งออกมาไล่กัด มันอ้าปากเขี้ยวขาวเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเพียงไม่กี่วินาทีเสร็จแล้วก็จบอย่างที่เล่ามาครับ ทุกวันนี้คุณเปียลาขาดกับเรื่องของความเร็ว แล้วก็ฝากเตือนน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยรุ่นว่าอย่าประมาทอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเพราะหากเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่และครอบครัวของเราจะเสียใจ นอกจากเขาจะเสียใจแล้วเขาจะต้องลำบากลำบนกันทุกคนเลยทีเดียว นั่นก็เป็นเรื่องที่เป็นคติสอนใจอีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะครับ วันนี้ จะเล่าเรื่องของตาของคุณปกรณ์ให้ฟัง ตาคุณปกรณ์ชื่อ ตาผวน สมัยก่อนนี่แกคบหากับพวกนักเลง ถึง 3-4 คนบ้านตาอยู่จังหวัดนครปฐม พรรคพวกของตาแต่ละคนก็ล้วนแต่แสบๆทั้งนั้นน่ะ แต่ตาก็ไม่ไปทำสิ่งไม่ดีที่พวกนั้นชอบทำกัน เพราะว่าพ่อของตาเนี่ยเป็นคนดุมาก ถ้ารู้ว่าตาทำตัวแบบที่จะพาวงตระกูลเสื่อมเสียนี่ตาจะโดนหนัก ที่ตาต้องคบหากับพวกนักเลงก็เพราะว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เติบโตวิ่งเล่นมาด้วยกันบางคนก็เคยเป็นลูกศิษย์วัดมาด้วยกัน ตอนวัยรุ่นก็เที่ยวเล่นมาด้วยกัน มีอยู่คนหนึ่งที่สนิทสนมกันมากชื่อนายกุล คนนี้เที่ยวหัวหกก้นขวิดมาด้วยกัน เคยไปโดนพวกเจ้าถิ่นเขาไล่ตีเพราะไปจีบสาวที่หมู่บ้านนั้นพากันเผ่นหนีลงไปซ่อนตัวอยู่ในน้ำแช่น้ำเย็นๆกันอยู่เกือบตลอดคืนในหนองน้ำนั้นใกล้สว่างถึงได้หนีรอดออกมาได้ รอดออกมาแล้วก็เร่งรีบกลับคืนถิ่นตนตั้งแต่นั้นก็ไม่เหยียบย่างไปที่นั่นอีกเลย เรื่องนี้พ่อของตาเขารู้เข้า แล้วก็สั่งห้ามตาเยี่ยมกลายไปที่นั่นอีก นี่แหละตาถึงไม่ได้ไปแถวนั้นทั้งที่ความจริงเพื่อนที่ชื่อกุลของตานั้นอยากจะไป เพราะว่าชอบผู้หญิงคนนั้นมาก ตาบอกว่าเพื่อนสนิทของตาคนนี้ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เพียงแต่เป็นคนกะล่อนเท่านั้นน่ะพูดเก่งคารมดี แต่ก็ไม่ใช่คนใจคอหัวร้ายไม่ใช่นักเลงหัวไม้ที่จะเที่ยวไปมีเรื่องมีราว หรือว่าหาเรื่องเหมือนคนอื่น ตาว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนขี้ขลาดซะด้วยซ้ำ แต่ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนไม่ค่อยจะดีนั่นก็เพราะเป็นคนปลิ้นปล้อนกะล่อนหลอกลวงคนอื่นเขาแหละ พอเป็นหนุ่มกันแล้วต่างคนก็แต่งงานมีเมีย ที่ตาได้แต่งงานกับยายก็เพราะแม่ของตาเป็นคนจัดการสู่ขอให้ ความจริงตาเองก็ชอบยายอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนเพื่อนกุลของตาก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รักชอบกัน ตอนที่ไปเที่ยวงานด้วยกันแล้วก็ได้เสียกันจนฝ่ายหญิงเขาท้อง ก็เลยต้องแต่งกันให้ถูกต้องตามประเพณีอันดีงาม แต่ว่าลูกของทั้งคู่ก็ไม่ทันจะคลอดออกมาเพราะว่าฝ่ายหญิงเกิดแท้ง หลังจากแท้งลูกคนนั้นแล้วเมียเขาก็ไม่ได้ท้องอีกเลย แม้ว่าจะอยู่กินกันมานานอีกหลายปีก็ตาม ส่วนตาผวนนี่ มีลูกถึง4 คนด้วยกัน กับเพื่อนคนนี้ก็ยังไปมาหาสู่กันไม่ได้ขาดไปไหนก็มักจะไปด้วยกัน ฝ่ายหนึ่งจะไปธุระอะไรก็ต้องชวนอีกฝ่ายหนึ่งไปด้วยเหมือนกับว่าเป็นเงาตามตัวกันเลยเชียวละ ส่วนฐานะทางบ้านของ นายกุล ซึ่งเป็นเพื่อนตาเนี่ยไม่ค่อยดีนักอ่ะ เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ประจำตาก็ช่วยเหลือเพื่อนบ้าง ถ้ามาเอ่ยปากเท่าที่จะช่วยได้ช่วยไปแล้วก็จะไม่ทวงเอาเงินที่ เอาไปเนี่ย คืนเพราะว่า ตาสงสารแล้วก็เห็นใจเพื่อนที่ไม่มีจะกิน ทั้งหนี้สินก็รุงรังหนี้ที่เที่ยวไปหยิบยืมคนอื่นเข้ามาเรื่อยๆจนไม่มีใครเขาให้ยืม ส่วนเมียของเพื่อนก็เป็นคนยากจนเหมือนกัน ต่อมาเมื่ออายุเข้าวัยหนุ่มใหญ่กันแล้วปรากฏว่าเมียของนายกุลเนี่ยตาย เป็นโรคลมชักมานานหลายปีก็ตายเพราะเกิดชักแล้วพลัดตกเรือนลงมา หัวไปฟาดตรงหน้าบันไดนะ เพื่อนก็เลยกลายเป็นพ่อม่าย พอไม่มีเมียแล้วเขาก็ผันตัวเองเข้าหากินที่กรุงเทพไปทำงานไปเป็นยาม เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปขายลูกชิ้นปิ้งต่อมาก็ไปปั่นรถขายซาลาเปา ต่อมาอีกก็ไปได้แม่ม่ายคนหนึ่งเป็นเมียแล้วก็หลอกเอาเงินผู้หญิงคนนั้นไปซะตั้งหลายหมื่น ฝ่ายหญิงก็ตามหาตัวต้องหนีกลับมากบดานอยู่ที่บ้าน ยอมเปิดปากสารภาพกับตาว่าแม่ม่ายคนนี้ไม่ใช่รายแรก มีก่อนหน้านั้นอีกหลายคนหลอกเอาเงินเข้ามาแล้วก็ตีจาก ทำไปด้วยความจำเป็นเพราะว่าหากินทางค้าขายแทบจะไม่พอจ่ายค่าเช่าห้อง ตาก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนที่อยู่บ้านก่อนเข้ากรุงเทพเนี่ยเขาก็เคยหลอกยายแก่อายุ ใกล้ๆ70 ปีคนหนึ่ง ไปแกล้งทำเป็นว่าทำท่ารักสาวแก่ว่างั้น เรื่องนี้ตาว่าทีแรกไม่อยากเล่าแต่ไหนๆก็เล่าแล้วก็เลยเล่าซะหน่อย คือยายคนนี้ตลอดชีวิตไม่เคยมีผัวมาก่อนเลย ครองตัวมาจนอายุจะ70อยู่เรามารอ มาเจอคารมของเจ้าหนุ่มใหญ่เข้าไปก็เชื่อสนิทใจว่าเจอคนจริงเข้าให้แล้ว ในตอนนั้นเขาเป็นพ่อม่ายเมียก็เพิ่งจะตายไปใหม่ๆตารู้เรื่องนี้ตั้งแต่ทีแรกก็เตือนเพื่อนว่าอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับคนแก่คนเฒ่าเลย แต่เพื่อนก็อ้างว่าสงสารยายคนนั้นอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกหลานจะดูแล ก็อยากจะช่วยดูแลแกในยามที่แกแก่เฒ่าอย่างนี้ ตัวเขาเองก็ไม่มีใครแล้ว ตาก็ไม่รู้จะพูดยังไงในเมื่อเพื่อนพูดอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไป ยายคนที่เพื่อนไปชอบแกนี่ออกจะมีเงินมีทองอยู่ เงินทองที่แกเก็บมาตลอดชีวิตของแก เมื่อสาวๆแกก็เป็นคนมีรูปร่างหน้าตาคมขำพอใช้ได้ แต่ที่ไม่มีผัวก็เพราะแกเป็นคนปากคอร้ายกาจไม่ชอบใจไม่พอใจใครก็จะไม่ยั้งปากละ หนุ่มๆมาจีบแกก็จะด่าเอาจนเตลิดเปิดเปิงไป หนุ่มบางคนรูปร่างไม่ค่อยดีพอมาเกี้ยวพาราสีแกก็จะบอกให้เขาไปตายแล้วไปเกิดใหม่ให้หน้าตามันหล่อแล้วค่อยมาจีบ แกก็ทำความเจ็บใจให้กับหนุ่มๆหลายคนมาก ขนาดว่าตอนที่แกกลายเป็นสาวใหญ่ขึ้นคานแล้วก็ยังมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งทำท่าว่าจะชอบ แต่แกก็พูดเสียอีตาคนนั้นหงายหน้าหงายไปเลยแกพูดว่าคนอย่างแกถ้าไม่เลือกก็มีผัวไปนานแล้วไม่อยู่มาจนขนาดนี้หรอก พออายุ68ปีกลับต้องมาตกร่องปล่องชิ้น กับเพื่อนปากหวานเจ้าคารมคมคายของตานี่นะ ก็ไปอยู่กินกันเงียบๆที่บ้านของฝ่ายหญิงชาวบ้านเขาก็รู้กันไปทั่วก็คอยดูกันอยู่ว่าต่อไปจะเป็นยังไง เพราะว่ารู้ดีว่าเพื่อนรักของตาคนเนี้ยเป็นยังไง ปากหวานเจ้าคารมไม่อย่างนั้นจะพูดจาหลอกยืมเงินชาวบ้านเขาได้เหรอ พอเพื่อนตาได้เมียที่ถือว่ามีอันจะกินพวกเจ้าหนี้ก็เลยทวงเงิน เขาบอกว่าไม่ใช่เงินของเขาเขาไม่มีเงิน อยู่กินกับยายประมาณสัก 3-4 เดือน หลังจากนั้นเขาก็หนีหายเข้ากลีบเมฆ หอบเงินสดทั้งหมดของยายไปพร้อมกับทองอีก 2-3 เส้นแหวน2 วงเครื่องลายครามอีกหลายใบ เขาว่าเงินสดก็หลายหมื่นเขาว่าตั้ง 80,000 เห็นจะได้เพราะว่ายายแกเก็บเงินสดซุกซ่อนเอาไว้ใต้ที่นอน นะ พับใส่ถุงผ้าผูกปากซ่อนเอาไว้อย่างดี นั่นแหละคือสาเหตุที่เขาผันตัวเองเข้ากรุงเทพทันท่วงที ไปเป็นยามแล้วก็ค้าขายอะไรต่างๆนั่น ตอนที่เขากลับมาอีกทีทีนี้ยายคนนั้นตายแล้ว ยายตายหลังจากที่เขาหนีหายไปไม่ถึงปี เพราะว่าแกเสียใจมากที่อยู่มาจนแก่แล้วต้องมาเสียทีคนอย่างเขา แกเสียใจทรุดโทรมมาตั้งแต่นั้นแกพยายามเข้าวัดถือศีลก็ช่วยไม่ได้เขาว่าแกตายเพราะความเสียใจตรอมใจที่หลงเชื่อนักต้มตุ๋นอย่างเขา นายกุลเพื่อนของตานี่มากบดานอยู่เกือบปีแล้วก็กลับเข้ากรุงเทพอีก หลังจากนั้นก็หายเงียบไปเลย3 ปีต่อมาตาถึงได้ข่าวว่านอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพเขาเขียนจดหมายถึงตา พอรู้ข่าวตาก็รีบไปเยี่ยมเห็นสภาพเขาแล้วไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเขาใกล้จะจากโลกนี้ไปอยู่รอมารอแล้ว เขาพูดกับตาว่าเขาไม่มีใครแล้วมีแต่ตาเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาอยากจะกลับไปรักษาตัวที่นครปฐม ตาจะได้เยี่ยมเขาได้บ่อยๆเขาอยากให้ตาไปเยี่ยมเขาบ่อยๆ ตาก็ตัดสินใจช่วยเหลือให้ความต้องการของเขาเป็นความจริงขึ้นมา เขามานอนป่วยอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดก็ทำให้เขาสบายอกสบายใจมากขึ้น ตาก็ไปเยี่ยมเขาเป็นประจำเกือบทุกวันก็ว่าได้ พอเขารู้ตัวเองว่าจะต้องตายแน่แล้ว ก่อนตายเขาก็เล่าว่าตัวเขานั้นทำเวรกรรมเอาไว้ไม่ใช่น้อยเลย หลอกลวงต้มตุ๋นผู้หญิงเอาไว้เยอะได้ทั้งตัวแล้วก็ได้ทั้งเงินทองของมีค่าต่างๆของเธอ ถ้าตายไปคงจะต้องตกนรกหมกไหมชดใช้กรรมไม่ได้ผุดได้เกิดแน่ๆพอวันต่อมาตาไปเยี่ยมอีกก็พบว่าเขาจากไปแล้วร่างไร้วิญญาณเย็นชืดอยู่ในห้องดับจิต ตาก็ช่วยจัดการเรื่องเผาศพของเขาจนเรียบร้อยแล้วก็ทำบุญกรวดน้ำไปให้ หลังจากนั้นตาก็มักจะคิดถึงเพื่อนคนนี้อยู่บ่อยๆชีวิตของเพื่อนไม่น่าจะต้องมาเป็นอย่างนี้เลย แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องอันน่าแปลกประหลาดขึ้นมามันเริ่มจากวันนั้นในตอนเช้าๆตาตื่นขึ้นมาก็เจอลูกหมาตัวสีขาวนอนอยู่ในบ้าน บ้านตานี่ไม่เลี้ยงหมามานานแล้วตัวที่เคยเลี้ยงไว้มันตายไปเพราะว่าโดนเขาทุบ เขาหาว่ามันไปกัดไก่เขา เป็นลูกหมาตัวผู้ตัวอ้วนสีขาวๆเป็นหมาไทย พอมันเห็นตามันก็กระดิกหางเข้าใส่อยู่ที่ตีนบันได ตาตะโกนถามคนในบ้านว่าใครไปเอาลูกหมามาเลี้ยงไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย และทุกคนก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้าเจ้าขาวตัวนี้เป็นครั้งแรกด้วยกันทั้งนั้น ตาเที่ยวถามหาเจ้าของมันคนแถวบ้านก็ส่ายหน้ากันหมด ตาก็บอกว่าหมาใครก็มาเอาคืนไปนะ แต่ละคนก็บอกไม่ใช่หมาของตัวตาก็เลยต้องเลี้ยงมันไว้ มันสนิทสนมกับตามากตาไปไหนมันก็ตามไปด้วยหน้าตามันยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด กับคนอื่นมันก็ไม่ค่อยได้แสดงอะไรด้วยแต่กับตานี่มักจะเป็นอะไรที่พิเศษกว่าใครๆเลี้ยงมันมาจนโตเป็นหมาหนุ่มนิสัยเจ้าชู้ชอบไปติดตัวเมียมาก เที่ยวตะลอนตะลอนไปบางทีหายไป หลายวันกว่าจะกลับบ้านพอกลับมาเจอตามันก็จะดีอกดีใจมากกระดิกหางตะกุยตะกาย เลียแข้งเลียขาวุ่นวายไปหมดมันชอบมองจ้องหน้าตาอยู่บ่อยๆวันหนึ่งตาก็เลยถามมันว่ามีอะไรเลยขาว มันก็กลับนิ่งเฉยตาก็แปลกใจทำไมมันเฉยมันเป็นอะไรของมัน แต่พอเรียกมันหนักๆเข้ามันก็กระดิกหางเล็กน้อยและตาก็รู้สึกว่ามันทำท่าเหมือนอยากจะพูดคุยด้วย วันหนึ่งตอนบ่ายๆตานั่งลับมีดเสียงแกรกแกรกอยู่คนเดียวที่ใต้ถุนเรือน จู่ๆตาก็ได้ยินเสียงคนพูดว่า กูไม่ได้ชื่อขาวกูชื่อกุลตาสะดุ้งเลยหยุดลับมีดเลย ตาจำได้เสียงที่ดังนั้นเป็นเสียงของเพื่อนรักที่ล่วงลับไปแล้ว ตาหันกวับไปมองก็เห็นไอ้หมาสีขาวมันนั่งจ้องอยู่ข้างหลัง ตาเย็นไขสันหลังวาบเลย ตาเหลียวมองหาต้นเสียงจนทั่วแต่ก็ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆนั้นเลย เสียงนั้นดังอยู่ใกล้ๆคนพูดจะต้องอยู่ใกล้ๆนะแต่กลับไม่มีใครสักคนนอกจากใจขาวมันนั่งจ้องเงียบๆพอตาเรียกชื่อมันไอ้ขาวมันก็เฉยไม่กระดิกหางเข้ามาหา เรียกอีกมันก็ทำท่าเหมือนไม่ได้ยิน ตาก็เลยตัดสินใจลองเรียกใหม่ไอ้กุล เท่านั้นแหละเหมือนกับว่าชื่อนั้นถูกอกถูกใจมันอย่างยิ่งมันกระดิกหางคลานเข้ามาหาตาทันที ตาจ้องมองมันอ้าปากค้างเลย มันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ เป็นอย่างยิ่ง ตาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแต่แอบเรียกชื่อใหม่ของมันเวลาอยู่กันตามลำพังมันก็จะดีอกดีใจเป็นที่สุดที่ตาเรียกมันด้วยชื่อนั้น ตาสงสัยมากเก็บเอาเรื่องนี้ไปถามหลวงพ่อที่วัด ไปเล่าให้ท่านฟังท่านก็พูดกับตาว่า คนเราน่ะถ้าก่อนตายชอบหลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่นเขา พอตายไปแล้วก็มักจะต้องเกิดมาใช้กรรมในร่างหมา ตาได้ยินถึงกับเบิกตากว้างเลยนั่นแสดงว่าเพื่อนรักของตามาเกิดเป็นหมา แล้วด้วยความผูกพันก็เลยมาอยู่กับตา ตาเก็บงำเรื่องแปลกนี้เอาไว้คนเดียวตั้งนานไม่ยอมเล่าให้ใครฟังแม้แต่คนในบ้าน ที่ไม่เล่าก็เพราะนึกสงสารเพื่อนรักที่ต้องกลายมาเป็นแบบนี้ พอตาเปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมาทุกคนต่างก็แปลกใจกันมาก แต่มันก็มีเรื่องน่าแปลกอีกเพราะว่าคนอื่นเรียกชื่อกุลมันจะเฉยๆถ้าเรียกชื่อขาวมันจะกระดิกหาง ราวกับว่าคนชื่อกุลนั้นมีตาคนเดียวเท่านั้นที่จะเรียกมันได้ มันยอมให้ตาเรียกมันด้วยชื่อนั้นเพียงคนเดียวครับ